เอลโมอยากเล่นกับเวนดี้ แต่ก็กล้ากลัวกลัว เนี่ยครับพลังนางมันน้อย <laughs> อันนะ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 โมเก่งลูกอันนะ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  โมเก่งครับ ไปหาเวนดี้ดีกว่า นางมันน้อยใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว ร้ายที่สุด ร้ายที่สุดเราอ่ะ อ่ะ โมอยากเล่นด้วย โมอยากเล่นด้วย